โอ้ยพระเอกซื้อชุดไปฝากใครเนาะ
ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ
ตาซื้อนี่นะ
แน่ ซื้อชุดฝากในตาแล้วล่าสุดพี่น้อง
ซื้อคู่กับน้อง คู่กับน้อง
โตเกียวมาเดินกันมาเบิง
ใช่ใช่มาเนี่ยเพื่อนมา
นี่เกียว คู่นะ โอเคลูก
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยปะปีซื้อเสื้อผ้าให้เด็กๆนะครับอุ้ยชุดขึ้นทางไหนวะ
ผู้เป็นทหารเหรอ เออ
ชุดได้ปะ
ซื้อคู่กันมาสั่น ซื้อชุดผู้ชายได้พอเพิ่นก็ได้
ฮะ
ซื้อชุดผู้ชาย
เนี่ย
มอเตอร์ไม่แรงหนูไม่หยิบ
ซื้อรถ
ไม่หนักเลยดิแล้วก็ไม่กินหรอกเดี๋ยวก็
นะครับผม เห็นบ่ได้แล้วซื้อให้ดูรถเลย
ขนาดชุดละ มันเป็นตาหาอะไรโอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่จะมาคือหาย
ไม่ต้องพูด
หมอนทองอยู่ไหนนะ
นะ
หมอนทองอยู่ไหน
หมอนทองอยู่เนี่ย
อ๋อพี่บอยส้มตำไปไว้ไหนแล้ว
นู่นเนี่ย
ใครในหลังเคสอ่ะ คิดว่านางเอกลิเก
งา
พี่ยาถามงี้แหละ
ก็เป็นนางเอกลิเก
พี่ยาถามงี้แหละ พี่ยาถามงี้แหละใครอยู่หลังโทรศัพท์
จะไปเอาผัวลิเกอยู่
บอยบอกอุ้ย บอยบอกอุ้ย
มาน้ำกันอยู่ด้วย
บอย
จะหัวโซ่เปิดเลย
บอย
ต้องไปเรียนภาษาอีสานก่อน
บอยเห็นยังรองเท้าใหม่ยัง
โอ้โหเป็นไง แหมตะมุตะมิเหลือเกิน
น่ารักไหม สุดยอดมากเลย
ไม่ไหวหลาย
ไฟ
โอ้ยกระสิเบียกยังไม่ติดตาม
เบียร์มันเกิดจากของได้งามหลายโอ้
เบรกเบรกวันเกิดของเขาเนาะ อากาศนะครับ
ในสุดไปฝาก
ทำไมก่อนในคิด
ในสุดไปฝากลูก
ไอ้
ไอชุดไปฝาก
ลูกคนดีหลายเอากรีดมาสั่นเลยตากีมาสั่นเห็นแล้วคนบอก จะไปเยี่ยมกันเนี่ย ไปเยี่ยมกันแบบเยี่ยมกัน
หัวไหนเมียบางดอกเมียมาอยู่
เดี๋ยวนี้เรา
เออ
ในรายการก็ต้องใส่ซองด้วยนะ
ไปเรียกบางแล้วไปเรียกบางแล้ว โอเคนะครับ
เอาไม่ว่าไหนไม่ใช่จะมาฟ้องว่า
ลูก
ไม่ไปว่าบอก
มายัง
โอ้ย บอกคือจักให้เพื่อนเพื่อนแม่ฝากลูก ไม่ไก่โตเกียวไม่ไก่เร็วเนี่ย
โอเคครับผม บรรยากาศหลังเวทีนะผมเจอกันคืนนี้นะผมที่พิมพ์ละลาดนะครับ ทีมงานเรา พร้อมแล้วนะครับทีมงานเรานะฮะ
ขี่โลกกันได้หลายเรื่องนะก็ขี่โลก